สวัสดีครับ ครับนี่ก็เลิกงานก็ลุงหวางก็ มารดน้ำต้นไม้ต้นผักของลุงหวางนะครับ ไปรดน้ำกันก่อนกลับบ้านนะครับ รดน้ำต้นไม้ต้นกล้วยนะครับ ลุงหวางปลูก ไว้ เช้าทุกเย็น นะครับต้องรดทุก เช้าทุกเย็นนะครับ ครับนี่ก็หดทุกเช้าทุกเย็นนะครับ เราก็ปลูกต้นกล้วยปลูกหลายๆอย่างนะครับ ต้นกล้วยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ครับเราก็จะปลูกไว้ ทุกอย่างนะครับ เราก็ค่อยๆเอามาปลูก นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเลาะดูกล้วยก่อนนะครับ ไปเลาะดูกล้วยกัน ว่าตึงหรือยังนะครับ นี่นะครับ เครือนี้นะครับ มันก็อีกสัก 3-4 วันนะครับ ก็ตัดเอาไปบ่มได้นะครับ แล้วก็เลาะๆ ไปทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ต้นอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะครับ เลาะดูกล้วยไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ตามริมสวนนะครับ ก็รู้ว่าก็ยังพัฒนายังไม่ทั่วนะครับ เดี๋ยว เพราะว่างานมันเยอะแยะนะครับ นะครับ ตัวหมุนเป็นเกลียวเลยนะครับ อันนี้ก็มันก็ตึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาปุ๋ย ยังไม่ได้ปุ๋ยมาใส่มันก็เลยเครือน้อยนะครับ เลาะดูนะครับ ลุงหว่างก็สับหญ้าเสียหญ้าออกได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ต้นมะนัดนะครับ เขาเรียกว่ามะนัดสิงคโปร์นะครับ นี่ต้นผักขี้เหล็กของลุงหว่างต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ต้นนู้นโตแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มโตเหมือนกัน มันก็โตเร็วอยู่นะครับ อันนี้ต้นเล็กๆ ลุงหว่างคิดว่ามันจะไม่โต ต้นมะม่วงไข่ของลุงหว่างก็ออกแล้ว น้ำไม่พอนะครับ ก็เลยต้นผักชะอมนะครับ มันก็เลย ขนาดลุงหว่างตัดออกแล้วนะครับเนี่ย มันก็มีแต่ใบ น้ำไม่พอนะครับ เพราะว่าลุงหว่างขนน้ำมา มันก็รดต้นไม้ต้นอะไรมันก็หมดเร็วนะครับ เพราะว่าหน้านี้หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งมันก็เลยแห้งเร็วนะครับ นี่มะกะทันนะครับ เอาสุกแล้วนะครับ โอ้ย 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 นก นก นี่นะครับ มะกะทัน เริ่มสุกแล้ว ดกมากเลยนะครับ FC ผม ดกมากๆ เลยนะ มะกะทัน มะกะทันเอาไว้กินเมี่ยงนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้น ให้ดูที่ต่ำๆ ก่อนนะครับคุณ ดกมากๆ เลยนะ มะกะทันเนี่ย มะกะทันที่สวนลุงหว่างนะครับ ลุงหว่างก็ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้สอยลง เราจะต้องให้มันต่ำๆ นะครับ มันเป็นพุ่มมากแล้ว เพราะว่ามันเป็นหนามนะครับ เราต้องค่อยๆ ตัดนะครับ นะครับ เราก็ทำงานเสร็จแล้วก็มารดต้นไม้ต้นผักต้นหญ้าของลุงหว่างนะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ FC ใจดีของลุงหว่างน้องตองทุกท่าน อยู่ดีมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ